เรียกได้ว่าอึดีคือชีวิตที่ดีกว่า
พี่จิ๊บไซเลียมฮัสเนี่ยมันทำให้ลำไส้อุดตันได้เลยใช่ไหมคะ
จริง แต่มันต้องกินให้ถูกวิธีถึงจะไม่อุดตันนะจ๊ะ ถ้ากินผิดวิธีอ่ะยังไงไส้ตันแน่นอน เพราะว่าการทำงานของไซเลียมฮัสค์เนี่ย ลองสังเกตเวลาเราชงไซเลียมฮัสค์ใช่ไหมเขาจะบวมน้ำ แล้วพอแบบเรากินเข้าไปเนี่ยเขาจะไปอืดในลำไส้ของเรา แล้วก็จะดูดน้ำในลำไส้ทำให้มันมีมวล แล้วมันก็จะสามารถพาอุจจาระที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยออกมาได้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้คือเวลาที่เขาบวมแล้วอ่ะ แล้วถ้าแบบน้ำมันไม่พอเขาก็จะแห้ง แล้วเขาก็จะแข็ง แล้วเขาจะไปอุดตันตามลำไส้ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากินไซเลียมฮัสค์นะ สิ่งสำคัญเลยต้องกินน้ำให้เพียงพอ คือหลังจากกินเขาเข้าไปแล้วต้องกินน้ำตามอย่างน้อย
อืม
หนึ่งถึงสอง แก้ว หรือว่าระหว่างวันกินเยอะๆได้เลย เพราะฉะนั้นจริงๆไซเลียมฮัสค์มีประโยชน์แต่ต้องกินให้ถูกวิธี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไซเลียมฮัสค์เองมีหลายเกรดมากๆ บางเกรดนี่คืออืดแล้วก็พองมากกินยากมากอุดตันง่ายมาก แต่ถ้าไซเลียมฮัสค์เกรดดีๆนะอย่างใน holista Plus เนี่ยเขาใช้ไซเลียมฮัสค์เกรดพรีเมียมมันจะช่วยในเรื่องทำให้อุจจาระมีมวลแล้วก็ล้างลำไส้ได้ดียิ่งขึ้น แต่การที่เราจะกินเนี่ยมันก็ควรกินให้แบบครบองค์ประชุมคือมันต้องมีโปรไบโอติก prebiotic แล้วก็ใยอาหารอื่นๆร่วมด้วย holista Plus เนี่ยเขามีครบเลย คือกินเป็นสูตรแบบนี้ยังไงก็เห็นผลในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีขึ้น ไม่ต้องกลัวในเรื่องของลำไส้อุดตัน แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของลำไส้ขี้เกียจด้วย เพราะว่าในสูตรเขาไม่มีพวกยาระบาย กินแบบนี้สบายใจ ขับถ่ายสุดถ่ายฟินถ่ายสบายในทุกๆวัน อันนี้เรียกได้ว่าอึดีคือชีวิตที่ดีกว่า ยิ่งเราขับถ่ายดีสุขภาพเราก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองจ้ะ